สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีรถ Eco Car รุ่นยอดนิยมสุดประหยัดมาฝากกันอีกแล้วกับแบรนด์ Toyota นะครับ ไว้ใจได้เลยแบรนด์นี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Toyota Yaris นะฮะ 1.2 G Plus นะครับผมปกติเกรดรุ่นตัว G ของ Toyota นี่คือตัวท็อปแล้วอันนี้ท็อปกว่าท็อปอีกทีนึงอีกทีนะฮะโอ้โห อะไรงงไปหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็นโฉมปี 19 นะครับไมล์ 73,000 เท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 419,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ปลายๆไม่ต้องกำเงินออกรถ ซื้อตอนนี้ผ่อนปีหน้าเลย เอาไปเที่ยว เอาไปใช้ขับกลับบ้านกันสบายๆ รถทัวร์ไม่ต้องนั่งแล้ว เอาคันนี้แหละไปใช้งานนะครับ ตัวนี้นะฮะบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะได้เรื่องของความประหยัดแล้วก็ดีไซน์ที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสวยงามนะ มาพร้อมกับสีดำเมทัลลิกนะครับ ใครชอบสีดำอยู่ก็น่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไล่ดูภายนอกภายในนะครับ สภาพนะฮะว่าราคา 419,000 บาทเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรกลับไปบ้าง จะคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่า จะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองเลยนะครับ หากชอบจับจองกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ทีมงานเราด้วยนะครับ มาไม่เสียเวลานะ เริ่มกันเลยดีกว่านี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว G Plus นะครับที่เปิดตัวในปี 2019 นะครับ เป็นรุ่นท็อปของท็อปอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มาครบนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสูงต่ำใช้หลอดแยกนะครับ ไฟ multi แยกเลยนะฮะ ไฟ daytime ของเขาเป็น LED ด้วย นี่ตรงนี้สวยงามหมดนะครับ เท่เลย ไฟตัดหมอกของเขานี่ก็คือแท้เดิมโรงงานนะฮะ โอ้โห มาอย่างนี้ตรงรุ่นนะครับ กระจังหน้านี่เป็นคิ้วโครเมียม ตัดแยก2แฉกแบบนี้ โลโก้ตรงกลางเป็นโครเมียมตัดดำ โอ้โห ยังหล่อ อย่างเท่เลย ขับรับสาวนี่ไม่ต้องอายใครนะยาริสเนี่ยนะครับ แค่ชื่อก็เท่แล้วนะครับ นี่สภาพได้อย่างนี้เลยนะ กระจังหน้าก็ดูหล่อเหลาเอากันเหมือนกันเอาเทียบเลยว่าระหว่างกระจังหน้ากับผมใครหล่อกันอะให้ลูกค้าตัดสินใจนะ ถ้าผมหล่อกว่าก็จองผมก็ได้นะครับ พูดเล่นดูรถกันต่อมา นี่ ล้อแม็กเลยดีกว่า ตัวนี้เนี่ยลูกค้าได้ล้อแม็กแท้ตรงรุ่นนะ แม็กเดิมโรงงานขอบ 15 นิ้วนะครับ หน้าดิสหนังดำเป็นแม็กสีเทาปัดเงานะครับ ตัวนี้ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางดันลอปปี 2019 นะครับ สภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่พร้อมใช้งานเราดูแลให้ใหม่นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเล็กน้อยเลยนะครับ นี่ขึ้นมาดูคิ้วกันศาสตร์มีให้ของแท้โตโยต้ามูลค่า 1,600 บาท มีมาให้ครบนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยด้วยนะคันนี้ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ ใครชอบความเป็นส่วนตัวนะ อยากกันลงกันร้อนใช่ไหมอ่ะ นี่เลย ฟิล์มตัวนี้แหละตอบโจทย์ อ่ะ ภายในดูนะครับ เบาะหนังดำตัดแดง โอ้โห จะเท่อะไรขนาดนั้นล่ะนะฮะ ได้ความเป็นสปอร์ตมากนะครับ ภายในคันนี้ดูเท่ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ เบาะหนังแท้ตรงรุ่นเลยนะครับ สภาพก็เนี่ยตรงเนี้ยฝั่งคนขับอาจจะมียับมีย่นบ้าง มือสองเป็นธรรมดาเรื่องปกตินะครับ ตรงนี้เป็นทุกคัน รถเราเองก็เป็น ลองสังเกตได้เลยนะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยโอ้โหดูดีหมด สภาพภายในผมให้คันนี้ 95% นะ ผมพูดได้ไม่อายปากเลย เพราะว่าเท่าที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือเนี่ยที่ลูกค้าเห็นในกล้องนี่ก็คือแบบภาพจริง ๆ เลย ไม่มีฟิลเตอร์นะ ไม่แต่งไม่อะไรเลย ดูเลยตามปกตรงปกแน่นอน หน้าจอกล้องหลังมาครบนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ออโต้อีกต่างหาก โอ้โห เป็นยังไง ยังเท่ขนาดนี้เลยนะครับนี่พวงมาลัย multifunction มาครบเป็นหุ้มหนังด้วยก็เป็นด้ายแดงเหมือนเบาะอีก เลขไมล์ 73,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานหน้าปัดนี่เป็นโทนสีออก LED สีฟ้าๆนะกลางคืนนี่โอ้โหเท่เลย push start มาครบตัวนี้เป็น smart keyless นะนี่เขาเลือกไขกันแล้วนะฮะใช้กดเลยนะครับอ่ะดูกันต่อ ข้างหลังนี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่ ได้ค่อนข้างจะกริบมาก กับราคาเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้น เนื้อเบาะก็ clean ๆงามๆแบบนี้เลยแท้ตรงรุ่นเลย นะฮะเนื้อเบาะนี่ค่อนข้างจะยังกระชับนะยังฟูยังนิ่มอยู่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยนั่งไปยุบหรือเปล่าเบาะย่นไม่มีเลย ดูหลังคาหน่อยสภาพหลังคาเป็นยังไง โอ้โห clean เป็นหลังคาดำนะครับหลังคาเป็นโทนสีดำไม่มีคราบยันไม่มีรอยขุยไม่ต้องหาผมหาแล้วหาไม่เจอ นะครับสภาพได้แบบนี้เลยตรงปกไม่จกตา419เอาไป อ่ะข้างหลังกันหน่อย นี่เกรดรุ่นนะครับเป็นตัว G แต่จริงๆมันคือเกรดรุ่น G+ นะครับ G บวกนั่นเองไฟท้ายของเขานี่เป็น LED Light Guiding แล้วเป็นหลอดนำแสงนะครับ ไฟท้ายนี่ก็จะมีตัว shark fin ด้วยนี่ ช่วยลู่ลมตามหลักกลศาสตร์นะมีสาระก็มานะครับนี่เป็นยังไงโตโยต้าออกแบบมาอย่างดีไฟท้ายสวยงามเกรดรุ่นนี่โลโก้นี่ไม่ต้องกลัวลอกไม่ต้องกลัวดำนะฮะอันนี้คือของแท้เลยนะครับนี่เซ็นเซอร์มีกล้องให้ไม่พอนะเซ็นเซอร์ให้อีก2จุด ถ้ามีทั้งเซ็นเซอร์แล้วกล้องถ้าชนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะลองดูข้างในกันด้วย นี่ ถาดท้ายมาพร้อมแบบโอ้โหตัวรถเลยเป็นของแท้ ตัวนี้ถาดท้ายแท้เท่าไหร่พันกว่าบาทเนาะทีมงานเห็นไหมพันกว่าบาทนะเบิกศูนย์นะไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าร้านทั่วไปก็ 500-600 ก็ได้นะฮะนี่ได้ของแท้เลยแล้วก็ตัวที่กั้นสัมภาระนี่ก็ติดรถมาก็ของแท้เนี่ยมี number ครบเป็นรหัสโค้ดของเขานะครับแท้หมดเลยนะฮะแล้วก็ดูข้างนี้สักหน่อยดีกว่ามา โตโยต้ายาริสเนี่ยบางคนถามว่าคือยางอะไหล่หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะผมมือไม่ลงไม่ขึ้นซะแล้ว นี่ นะครับในโฉมปีตั้งแต่18 ขึ้นมานะครับโตโยต้าเขาเลิกให้ยางอะไหล่แล้วนะสำหรับตัวยาริสนะครับจะให้เป็นตัวเติมลมยางฉุกเฉินมาแทนนะซึ่งเขาเหตุผลว่าช่วยลดน้ำหนักของตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ยเบาขึ้นแล้วก็วิ่งได้ดีขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมลูกค้าก็ลองตัดสินใจดูนะว่า จริงหรือเปล่า <laughs> นะฮะนี่อะโครงสร้างนะครับน็อตฝาท้ายอันนี้ก็คือรับประกันเลยนะว่าสวยเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับคันนี้ไม่เคยมีชนหน้าชนท้ายชนข้างนะฮะสภาพเดิมๆเลยนี่รอยตรงรอยต่อต่างๆของตัว body รถนะครับไล่ลงมาเนี่ยเห็นเลยจริงสีดำมันก็จะมองเม็ดอาร์คยากหน่อยแต่ถ้าเราสังเกตดีๆมันก็จะเห็นนะครับทีมงานเราก็พยายามโฟกัสให้เห็นชัดๆเนาะอ่ะเนี่ยด้านหลังได้อย่างนี้เลยเดี๋ยววนมาดูฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่าดูไปเลยนี่ดูเนื้อสี สีดำเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะที่ลูกค้าจะเจอกับพวกขนแมวบ้างลักยิ้มบ้างเอ้ยลักยิ้มไม่มีมีขนแมวบ้างนะครับลักยิ้มนี่เราซีเรียสเลยนะฮะอันนี้ไม่มีลักยิ้มนะ นี่ดูสภาพฝั่งนี้ด้วย แต่สีดำเนี่ยเรื่องของการดูแลเนี่ยต้องอาศัยคนรักรถหน่อยนะครับบางคนถูกโฉลกสีดำเนี่ยก็จัดกันไปเลย นะครับเนี่ยขนมงขนแมวมันขัดกันได้ครับเนี่ยแต่ดูเลยมุมข้างเนี่ยเห็นว่าไม่มีลักยิ้มนะครับลองโฟกัสมุมข้างเห็นไหมถ้าเกิดว่ามีเนี่ยมันจะเป็นรอยแสงบุบลงไปเลยนะอ่ะดูข้างในด้วย นี่ฝั่งคอนโซลของฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะ ครับตรงคราบกาวรอยแตกหักไม่มีนะครับ ได้แบบนี้เลยตรงปกไม่จกตาแน่นอน ทั้งหมดนี้419นะย้ำและย้ำอีกนะครับกลัวลืม ดูสภาพเนื้อเบาะนี่ดูฝั่งนี้เห็นไหมเบาะมันจะฟูกับฝั่งคนขับเนี่ยแค่นี้แหละที่เป็นตำหนิก็คือเบาะฝั่งคนขับอาจจะมีรอยยับรอยย่นบ้างนิดน้อย น็อตประตูนี่ก็ไม่มีถอดแกะงัดแงะแผ่นเพจเดี๋ยวผมดูก่อนพอดีอยู่นี่มองไม่เห็น คันนี้ผลิตเมื่อปลายปี19ด้วยผลิตตุลาคมปี19นะครับ เลขเครื่องเลขถังตรงกันหมดเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับรถทุกคันของเราสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้หมดนะครับว่าสวยเดิมไม่แท้หรือเปล่านี่อ่ะไฟท้ายเนี่ยเอ้ยให้ดิไฟเลี้ยวมีที่ตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วย เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นรุ่นรองท็อปนะนี่แค่ออปชั่นของเขานี่ต้องบอกว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับใครที่หารถสักคันนึงเนี่ยผ่อนสบายๆออปชั่นแน่นๆประหยัดน้ำมัน ไอ้นี่ตอบโจทย์หมดเลยผมเชื่อว่ายาริสจะช่วยคุณได้เลยอ่ะดูห้องเครื่องกันต่อเลย นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยนิยมใช้กันเยอะมากนะครับ Toyota Yaris แล้วก็ราคาซื้อเข้าราคาขายออกเนี่ยมันก็เป็นราคาที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าแบรนด์ Toyota ราคาไม่ค่อยตกอยู่แล้วนะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับจาก Toyota 86 แรงม้านะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเป็น Eco Car 4 สูบตัวนี้รองรับน้ำมันเบนซินนะใช้ต่ำสุดได้ E20 นะครับ E85 ตัวนี้ยังไม่ได้นะแต่ว่าถามเรื่องความประหยัดเนี่ยตัวนี้เติมเต็มถังอะคิดกลมๆเลยก็คือวิ่งได้600 โล ชัวร์ๆผมทดลองมาแล้วกับรถตัวเองเครื่องตัวนี้เลยนะครับ600 โลเป็นอย่างต่ำได้แน่นอนนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วยนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับนิสัยการขับขี่ของเราด้วยแล้วก็เครื่องยนต์นี่สังเกตเลยเห็นไหมครับไม่มีรอยถอดแกะงัดแงะ นะครับตรง mark หมดนะครับไอ้น็อตไอ้ตัวฝาด้านบนเนี่ยที่ mark ไม่ตรงไม่ใช่อะไรนะคือเขาถอดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ นะครับไม่ได้เป็นอะไรที่เหลือตรง mark หมดเลยนะครับเลขเครื่องเลขถังตรงกันหมดนะครับดูน็อตฝาท้ายน็อตฝาหน้าหน่อยครับโทษที น็อตฝาหน้านี่ก็ชัดเจนนะ ไม่มีถอดแกะงัดแงะแน่นอน นะสภาพก็เดิมๆนะฮะโลโก้โตโยต้าสลักมาตอกมาครบถ้วนหมด ฝาหน้าแท้เลยนะครับตัวนี้โครงสร้างก็สวยเดิมแน่นอนอยู่แล้วนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด ในการเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยนะสำคัญเลยนะลองจากสเปคและความชอบเนี่ยคือโครงสร้าง จะซื้อสักคันเนี่ยดูก่อนเลยอันดับแรกโครงสร้างสวยเดิมหรือเปล่าเครื่องยนต์เคยถอดแกะงัดแงะหรือเปล่านะครับ ประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองเนี่ยดูให้เป็นระยะไปเลย แต่เรื่องของตัว ร้านเราเนี่ยนะครับเราก็เน้นเรื่องของตัวโครงสร้างเป็นหลักๆอยู่แล้วนะฮะเรื่องของสเปคเนี่ยผมก็จะลง detail ให้เท่าที่จำเป็นเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็พอดูสเปคกันบ้างแล้วแหละนะครับนี่เป็นไงทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ 419,000 เท่านั้น นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ปลายๆไม่ต้องเอาเงินมาออกรถนะฮะใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับใครกำลังหารถสักคันหนึ่งนะที่เป็นอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เป็น 5 ประตูด้วยรถ 5 ประตูเนี่ยรถแฮชแบ็กเนี่ยข้อดีจุดเด่นเลยเนี่ยก็คือได้เรื่องของห้องโดยสารที่มันเชื่อมต่อกับห้องสัมภาระได้คือพับเบาะเก็บของได้เยอะบางคนเนี่ยนะฮะสังเกตหลายท่านเลยกลับบ้านต่างจังหวัดแต่ละทีเนี่ยไปตัวเปล่านะกับกระเป๋าเสื้อผ้า1ใบแต่ขากลับไม่รู้ทำไมรถแน่นไปหมดเลยนี่แหละฮะเอาไปขนมาเลยขนข้าวขนของขนข้าวอะไรต่างๆมากินกรุงเทพเนี่ยอ่ะเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงเรานะเขาก็จะให้ของกินของอะไรมาเยอะเอาไปขนเลยนะครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆด้วยนะครับผมเป็นตัวท็อปปี 19 มา 73,000 เท่านั้นหากสนใจคันนี้ถูกใจคันนี้นะครับอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้าเลยโทรมาเลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ทีมงานเรารอ standby รับสายท่านอยู่นะครับใครอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับทุกซอกทุกหลืบเราไปหมดนะครับเตรียมเอกสารรอไว้อย่างเดียวหรือว่าใครที่สะดวกนะครับไม่เชื่อสายตาว่ามันสวยจริงๆหรือเปล่าอยากเห็นด้วยตาตัวเองนะมาได้ทุกวันเราอยู่ที่สนุกคานะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเท่านั้นเองนะครับเปิดทุกวันนะหยุดแค่2วันก็คือปีใหม่กับสงกรานต์เท่านั้นที่เหลือแล้วก็ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำอยู่ดีนะครับโทรมาแล้วกันนะครับรอ standby นะแล้วเอาคันนี้ไปขับเท่ๆกันก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอกาสหน้าเจอผมได้ใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า